559,000 นะครับ Civic Minor Change นะ ปี 2020 บรอนซ์เงินนะครับ คือเป็นรุ่นท็อปแหละของเครื่อง 1.8 นะครับ เบาๆนะ ราคาจะได้เต็มผ่อนประมาณ 9,000 ต้นๆนะ 9,300 กว่าบาทนะครับ Minor Change แล้วยางปี 2023 ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะ สิ่งเขาให้มานะสำหรับ Minor Change ครับ คิ้วโครเมียมเหนือไฟตัดหมอกล้อแม็กนะครับ จะเป็นลมตามลายนี้นะฮะแล้วก็เลน watch ด้านข้าง นี่ทั้งสีรถที่ศูนย์ปรับสภาพให้แล้วนะครับ สวยแน่นอนทุกคันนะฮะ คิ้วกันสาดของแท้ด้วย EL เนี่ยจะให้เป็นเบาะหนังมาจากโรงงาน ปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับ หน้าจอกล้องถอย Air Auto มีให้อยู่แล้วจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไปคือปรับสภาพภายในนะฟอกภายในนี้เพิ่งปรับสภาพสีเสร็จถ่ายให้ชมมันก่อนเลยนะครับ ด้านหลังเซ็นเซอร์ถอยติดตั้งมา 4 จุดเลยนะครับเดิมๆเนี่ยไม่มีนะ ที่เห็นเซ็นเซอร์นี่คือติดเพิ่มนะครับลูกค้าเขาติดเพิ่ม แต่ตัวกล้องเนี่ยมีให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับสำหรับ EL นะครับ ถ่ายให้ชมรอบๆคันก่อนสีสวยเลยนะฮะบรอนซ์เงิน อันนี้จะเป็นสี Silver Luna Metallic นะก็จะเข้มขึ้นกว่าบรอนซ์เงินสมัยก่อนนะฮะนี่ให้ดูรอบๆคันนี้กลางแดดเลยนะอ่ะชมภายในต่ออ่ะดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ตัวกล้องที่ผมบอกเนี่ยมีให้อยู่แล้วนะครับ ด้านซ้ายหนึ่งมืออันนี้เป็นกล้องบันทึกภาพนะฮะถาดท้ายใหม่ๆเลย ฝาท้ายก็เดิมๆนะครับยางอะไหล่เครื่องมือแป้แรงอยู่ในนี้นะนี่รอทำความสะอาดเก็บความสะอาดอยู่นะครับ ยาแนวโรงงานนี่คือตัวนี้นะสีไข่ไก่เห็นไหมเดิมๆนะครับ อันนี้รถสวยเลยคันนี้ ภายในถือว่าไม่โทรมนะครับ เดี๋ยวเขาจะมีการฟอกเบาะฟอกภายในให้ด้วยนะ ฝั่งคนขับกุญแจ2ดอกครบนะครับ ปรับไฟฟ้านะครับ กระจกก็ให้ออโต้คู่หน้ามา ภายในถือว่าไม่ช้ำนะ เดี๋ยวเขาจะมีการปรับสภาพเบาะให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวดูเลขไมล์กัน อันนี้ไมล์ 103,670 กิโลนะครับ ประวัติเช็คศูนย์ครบทุกระยะเลยผมไปดูมาแล้วนะครับ cruise control ไฟหน้าออโต้นี่ครับ lane watch ดูตรงนี้กดลงไปก็ได้นะครับ หน้าจอตรงนี้เป็น touch screen นะ นี้เดี๋ยวรอล้างทำความสะอาดนะครับเพิ่งปรับสภาพสีเสร็จถ่ายให้ชมก่อนนะฮะคันนี้มีลูกค้าถามกันมาหลายคนเลย นี้ปรับได้3มุมมองนะครับ Air Auto อยู่แล้ว ล้างทำความสะอาดนี่สวยเลยผ้าหลังคาไม่มีรอยจานนะครับ อัตราการกินน้ำมันเฉลี่ยก็ 13.5 โลลิตรนะครับ อันนี้ที่เขาวิ่งมาตั้งแต่ออกรถไป 103,670 นะครับ อัตราเร่งดีนะ ขับสนุกนะครับ แล้วก็ไม่ได้กินน้ำมันอย่างที่คิดนะสำหรับ Civic เครื่อง 1,800 ตัวนี้นะ
Connect to server failed. Please check network.
นี่เสียงนี่ตัวกล้องนะฮะ ผมพาชมห้องเครื่องเดิมๆนะก่อนที่จะทำการล้างนะครับ ให้ดูเลย ไม่มีรอยเยิ้มเลยนะครับคันนี้ เข้าเช็คศูนย์ ตามระยะนี่ ตัว mark โรงงานยังอยู่เลยนะครับสติ๊กเกอร์เลขตัวถังพวกนี้อยู่ครบ รถสวยคันหนึ่งนะที่ผมแนะนำนะครับราคาไม่แพงในคันนี้นะฮะ ครับก็แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่หา Civic FC Minor Change อยู่นะครับคันนี้ได้ปี 2020 ด้วยนะฮะ รถ ฟรีดาวน์ได้นะแล้วก็เช็คศูนย์ครบตามระยะเลยนะยางใช้ได้เลยนะปี 2023 นะครับถือว่ายางยังค่อนข้างใหม่อยู่นะครับออกรถฟรีดาวน์ได้นะติดต่อโอมได้ตามเบอร์ด้านล่างนะครับรถมือ2ที่ โชว์รูม Honda ขายเองนะครับติดต่อโอมเนี่ยQR code ด้านล่างซ้ายมือก็ได้นะครับอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาดูรถมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ที่บ้านที่ทำงานได้เลยนะฮะ นี่ครับสวยๆนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามนะเจอกันคลิปหน้านะใครที่คิดถึงรถมือ2นะครับฝากคิดถึงโอมด้วยนะฮะรถมือ2โชว์รูม Honda ขายเองครับ